งบห้าร้อย ฮัลโหลอยู่กับพวกเรา PS The Journey ครับ วันนี้เรามากันที่ตลาดปลาจตุจักรเหมือนเดิม
ตลาดปลาอีกแล้วค่ะทุกคน
ทำไม มาบ่อยๆไม่ได้
ใช่
มาเหมือนเป็นเจ้าของอะมาตรวจตลาดได้ไงก็ไม่รู้
อืม
ก็มาเดินดู
วันนี้จะมาดูอุปกรณ์ไปตั้งตู้ปลาที่บ้าน
นอตู้งอกทุกคนตู้งอก
ใช่ตู้งอกตู้งอก เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะมีอะไรที่น่าซื้อบ้าง
เตรียมงบมาเท่าไหร่วันนี้
งบห้าร้อย
ห้าร้อยนี่มันจะได้อะไรได้หินอย่างเดียวมั้งเนี่ย
ไม่เอาแพงกว่านี้กินบุฟเฟ่ดีกว่า
แพงกว่านี้กินบุฟเฟ่ต์ดีกว่า
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเอจะได้อะไรกลับมานะคะวันนี้
แผนสำหรับวันนี้ก็คือจะไปดูพวกขาตั้งตู้ ตัวตู้ปลา แล้วก็กองแขวนเอาไว้กองน้ำเนาะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี
งบห้าร้อยนะคะ งบห้าร้อยตอนนี้ดูตู้เจ็ดร้อยห้าสิบเครื่องกรองสามร้อยนะคะ งบห้าร้อยของเขานะคะ คำนวณเงินแป๊บ
งบห้าร้อยได้ฝากล่อง
ได้อะไร
ฝากล่อง กับขาตั้ง
ผ้าปิดจมูกน่ารักนะเนี่ย
แฟนซื้อให้
เดินไปเดินมาดูราคาอยู่พักใหญ่ๆเนี่ยก็ไปจบที่ตู้ไซส์ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับกองแขวนไฟ แอล อี ดี เนาะจากร้าน รีเพชรบริก
หลังจากเขาได้ตู้ได้ขาตั้ง ได้ไฟและได้เครื่องกรอง เขาก็มาที่หินค่ะ งบห้าร้อยเนอะ หิวขาตั้งนะคะ เดี๋ยวไปสรุปกันนะว่าหมดไปกี่บาทนะคะ ตั้งงบไปเท่าไหร่นะ
สองพันไง
เอาไม่ใช่ห้าร้อยแล้วเหรอ
ห้าร้อยจะไปพอซื้ออะไร
อ่ะ มุมเลี้ยงปลาของเขานะฮะ
หลายคนถามว่าทำไมไปจตุจักรบ่อย นี่ค่ะ ไปบ่อยเพราะเลี้ยงแล้วก็ตายเลี้ยงแล้วก็ตายเหลืออยู่เท่านี้แหละ
พอกลับมาถึงบ้านนะครับ ก็เริ่มจากการเอาหินที่ซื้อมาเนี่ยมาล้างทำความสะอาดก่อน เพื่อที่เวลาใส่ตู้แล้วน้ำมันจะได้ไม่สกปรกมาก หลังจากนั้นก็ล้างทำความสะอาดตู้ให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ใสๆ
อ่าเร็วๆน้องเร็วๆ
หลังจากนั้นก็มาประกอบที่กรองน้ำนะครับ ในตัวเครื่องกรองน้ำในส่วนประกอบหลักๆที่เราต้องประกอบก็คือจะเป็นพวกท่อที่เอาไว้ดูดน้ำต่างๆ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นท่อที่เอาไว้ดูดพวกไขมันที่ลอยอยู่ที่ผิวน้ำนะครับ ก็จะซับซ้อนนิดนึงอันนี้ ถ้าใครประกอบไม่ได้ก็ให้แฟนมาช่วยก็ได้นะครับ พอประกอบเครื่องกรองเสร็จก็เอาหินลงตู้ได้เลยนะครับ ก็ตกแต่งให้สวยงามตามความพอใจของเราเนาะ หลังจากนั้นก็เอาเครื่องกรองเนี่ยมาแขวนไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการเติมน้ำลงไปได้ โดยที่เวลาเติมน้ำเนี่ยพยายามหาอะไรมารองไว้เพื่อที่จะลดความแรงของน้ำเนาะ ไม่ให้น้ำมันลงไปทำให้ เอ่อหินมันตีฝุ่นขึ้นมาแล้วทำให้น้ำมันขุ่น แล้วก็เติมน้ำลงไปในเครื่องกรองด้วย ไม่งั้นเครื่องกรองทำงานไม่ได้นะ หลังจากนั้นก็เอาต้นไม้ลงให้เรียบร้อย พอจัดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ จะเปิดเครื่องกรองทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะเอาพวกสัตว์น้ำต่างๆมาลง ก็แนะนำสำหรับคนที่จะเริ่มตั้งตู้ปลานะครับ อย่างแรกก็คือหาข้อมูลก่อนว่าปลาที่เราอยากจะเลี้ยงหรือว่าลักษณะตู้ที่เราอยากจะได้เนี่ยมันเป็นแบบไหน แล้วก็ไปดูว่าที่บ้านเรามันมีพื้นที่ตรงไหนในการที่จะตั้งตู้ได้บ้างนะครับ หลังจากนั้นพอตัดสินใจได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ไปเดินเลยที่จตุจักร เพราะว่ามันมีมันเป็นแหล่งให้เราดูเนาะ มีของขายเยอะแยะ มีหลายร้าน ก็ไปเดินดูจนกว่าจะได้ร้านแล้วก็ราคาที่ถูกใจ เพียงแต่ว่าไอ้อุปกรณ์พวกโดยเฉพาะพวกตู้หรือว่ากรองหรือว่าไฟ แอล อี ดี อะไรพวกเนี้ย พวกของหลักๆที่ต้องใช้เนี่ย ร้านบางร้านเนี่ยเขาก็จะมีจัดเป็นชุดจัดเป็นเซตให้อยู่แล้ว ก็คือถ้าซื้อรวมๆกันทุกอย่างเนี่ย มันก็จะได้เป็นแบบส่วนลดได้ราคาดีอะไรอย่างงี้ ดีกว่าแยกซื้อเป็นชิ้นๆนะครับ ตัวขาตั้งเนี่ยได้มาราคา สี่ร้อย บาท ตู้ไซส์ ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ย แบบที่มันเป็นขอบมนๆเนี่ย ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยเก้าสิบ บาท กรองแขวนก็ประมาณ สามร้อยยี่สิบ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ก็จะเป็น สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาท เบ็ดเสร็จรวมได้มาทั้งหมดเนี่ย ได้ส่วนลดด้วยเนี่ย ก็คือราคาทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จากร้าน รีเพชรบริก หลังจากที่ได้พวกตู้ขาตั้งอะไรแล้วเนี่ย ก็ไปเดินดูพวกของตกแต่งตู้ก็ไปได้หินมาหินก้อนเล็กๆนะครับ สีดำ สี่กิโลราคากิโลละ สามสิบห้า บาท ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็ได้ต้นไม้ต้นเล็กๆใส่กระถางมา เป็นต้นไม้น้ำ สามกระถาง กระถางละ สิบ บาท ก็เป็น สามสิบ บาท
ค่าเสียหายทั้งหมดในวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบบาทค่ะ
งบห้าร้อย
ก็บอกได้แค่ว่างบ ห้าร้อย ของเอไม่มีอยู่จริงนะคะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง PS The Journey กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ห้าร้อยจริงอะ
ห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยเกินมาสี่ครั้ง